กี้นะคะทินแวะไปแลกเงินมา ก็คือทินเอายูโรที่ทินแลกมาจากเมืองไทยอ่ะทินซื้อยูโรมาจากบ้านเราประมาณ 37 นะคะ แล้วทินก็มาแลกที่นี่ได้ 36.5 เอง ขาดทุนไปประมาณ 0.50 ช่างมันเถอะ เพราะว่า <coughs> ไม่ได้แลกทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ เพราะว่าตังค์ยังพออยู่บางทีก็ใช้บัตรเครดิตเอาแบบซิลิโคน1,200นะทุกคนนี่คุณลุงโชว์ให้ อันนี้ก็สวยนะสีเหลืองที่ทินชอบ มีเยอะนะที่นี่ร้านกระเป๋า How many color do you have?
Color only one color.
Only one color. Okay. Yeah, I take this one. Yeah, เอานี่แหละทุกคน1,200 <laughs> มันไม่ใหญ่เท่าอันเดิมนะ แต่ว่าขอให้มีนี่ เอาหมุนได้ด้วยเลิศว้าว
Nice.
<laughs> Okay. Can the handle? Okay. So one step, only one step. Enough. Okay. I take it. ลูกทินเลือกใบนี้นะทุกคน จริงๆเมื่อคืนดูนี่ไว้สีเหลือง อาจจะเด่นไปนิดนึงก็เลยสีเขียว my color สีเหลืองสีเขียวเดินกลับจ้ะลากกระเป๋าเดินกลับจ้ะลากกระเป๋าเก๋ๆในเมือง จริงใบนี้ดีนะทุกคนมันลื่นมากเลยล้อลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดคือจริงๆแล้วดีกว่าใบเดิมที่ทินทำมันพัง ดูสภาพความรกของทินตอนแรกทินกังวลว่าเฮ้ยจะเอากระเป๋าใบนั้นไปทิ้งที่ไหนตะกี้ทินถามเขาเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปทิ้งให้น่ารักมากเลย เดี๋ยวค่อยจัด เรียบร้อยจ้ากระเป๋าใหม่ใบนั้นอยู่ตุรกีไปโอ้แต่ใบนั้นใหญ่กว่า เล็กกว่านี้นึงแต่ก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เป๋าใบเล็ก ยังใส่ได้อีก พร้อมกลับบ้านแล้วจ้ากระเป๋าสองใบนะจ้าคิดถึงบ้านแล้วแท็กซี่มากับลุงคนนี้นะทุกคนเพราะว่าแกกดมิเตอร์ตะกี้คือคิดเหมา1,200ทีเลยไม่ไปทิ้งอยากรู้ว่าถ้าไปมิเตอร์จริงๆมาเท่าไหร่จริงไปทุกคนคือ <coughs> อันนี้คือเหมือนยังไม่ครึ่งทางเลยนะจะ800แล้วนะไม่รู้ว่า <laughs> คิดผิดคิดถูกมามิเตอร์งงเมื่อกี้คุณลุงขออีกอะขอดูดบุหรี่ได้ไหมบอกไม่ไม่ไม่แค่นี้ก็จะตายที่นี่เขาดูดบุหรี่กันจัดแบบจัดมากเลยทุกคนจริงแล้วทินก็ไม่ได้ใช้แอปแท็กซี่ของที่นี่เนาะมันไม่เหมือนที่คาซัคที่ทินใช้ไอโบเอ้ยไม่ใช่Yandex Go อ่ะคือมันราคาเป๊ะมากเลยนอกจากว่าเราจะให้ทิปเขาอะไรเงี้ยเนี่ยมันโอเคกว่าก็คือตุรกีก็เขาก็จะมีความ tricky หน่อยๆ ประมาณพวก นิสัยแขกอะ นั่นแหละ เราก็ต้องรู้ให้ทัน บางทีรู้ไม่ทันก็โดนหลอกก็มี <laughs> สีสันของการเที่ยว ทุกคนสรุปตะกี้ทินจ่ายค่าแท็กซี่ไปประมาณ1,200นิดๆทินก็ให้ทิปลุงเขาไปนิดนึงอย่างน้อยก็มันเป็นไม่ได้ราคาเหมาเนาะมันก็เป็นราคา มิเตอร์ ถ้ามาหลายๆคนมันก็คุ้มนะทุกคนก็หารกันคนละประมาณ300-400แต่อันนี้คือการมาเที่ยวคนเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตัวหารนะคะแต่ไม่เป็นไร วันนี้อยากกลับบ้านมากเลยเดี๋ยวไปลุ้นกระเป๋านะจ๊ะ มาถึงเร็วไปหน่อยทุกคนตอนนี้ประมาณ บ่ายโมง flight ทีน4:30นะคะเคาน์เตอร์ยังไม่เปิด แต่นั่งรอเน็ตก็หมดแล้ว บินกลับกับไทยแอร์เวย์นะทุกคนแต่ทินจองตั๋วกับ trip.com ดีตรงที่ว่า คือเวลาที่เราจะเช็คอินนะคะเขาจะส่งอีเมลมาเตือนเราแล้วก็จะบอกว่าเราต้องไป gate ไหนไปเช็คอินแล้วก็ไป boarding ticket ก็จะอัปเดตให้ แถวแน่นเอียด คนดูหน้าตาซิเซล กระเป๋า ใหญ่ของทีน้ำหนัก20เองนะเพราะว่าทีเอาของ ไม่ได้เอามาเยอะมากบูธทินก็ไม่ได้เอามาทินก็เลยเอาไว้ที่โรงแรมเผื่อแบบว่าแม่บ้าน เขาใส่ไซส์เดียวกับทินเอาไปใส่นะคะ ก็คือจริงๆนะทุกคนตั้งแต่เดินทางมาสนามบินอิสตันบูลเป็นสนามบินที่วุ่นวายที่สุดคนเยอะจะลง flight เช้าตรู่หรือดึกวันนั้นทินมาถึงเป็นเที่ยงคืนกว่าก็ยังคนเยอะแล้วทุกคนแล้วที่นี่ตรวจเยอะมากมันจะทำให้เสียเวลาก็คือเข้ามาในก่อนเข้ามาในสนามบินเขาจะให้เรา สแกนก็คือวางกระเป๋าทั้งหมดสแกนก็ต้องต่อคิวเนาะแล้วก็มาเช็คอินเช็คอินเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาตม.แล้วตม.คนโคตรเยอะ เยอะมากคนเยอะมากผ่านตม.เสร็จปุ๊บก็ต้องมา สแกนอีกรอบทุกคนอันนี้ทีนมาอยู่ข้างในแล้วนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะไป ขึ้นเครื่องแล้วนะคะกลับบ้านเราแล้วจ้าบ๊ายบาย